มาดูในเรื่องของข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆกันบ้างนะครับ กับเทศกาลกินแตงแข่งม้าครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมสน อำเภอละงูจังหวัดสตูลได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ณ ชายหาดแหลมสน ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูลนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ โดยภายในงานเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมการแข่งม้ารวมไปถึง การออกบูธร้านค้าร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับพร้อมทั้งสวนสนุกด้วยนะครับเขาบอกว่ามีสวนสนุกด้วยนะครับอาจจะเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆนะครับก็ภายในงานเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายครับในเรื่องของร้านค้านะครับแล้วก็ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับชมรองแงงคณะน้องบีและการแสดงต่างๆอื่นๆอีกมากมายนะครับพร้อมทั้งวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยชมมินิคอนเสิร์ตจากกล้วยสแตมนะครับมินิคอนเสิร์ตก็คือแบบคอนเสิร์ตขนาดเล็กขนาดย่อมนะครับไม่ได้เป็นเต็มวงขนาดใหญ่แบบโน้นนะครับมินิคอนเสิร์ตจากกล้วยสแตมนะครับ สำหรับร้านค้าเนี่ยต้องการที่จะติดต่อขายสินค้าออกบูธขายสินค้านะครับติดต่อได้เลยที่บังบอน ศูนย์หกสอง หนึ่งห้าสาม สามหกแปดศูนย์ นะครับ ศูนย์หกสอง หนึ่งห้าสาม สามหกแปดศูนย์ ติดต่อบังบอนกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะไปเที่ยวงานนะครับถ้าไปไม่ถูกคุณผู้ชมตั้งแผนที่ในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับใช้แผนที่ใช้ จี พี เอส ในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับสะดวกรวดเร็วสบายครับเดี๋ยวนี้ครับขอให้ท่านมีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เปิดอ่าเปิดเขาเรียกอะไรนะเปิด เปิดเปิดเปิดตำแหน่งที่ตั้งนะครับหลังจากนั้นก็คือเข้าแอปแผนที่นะครับหรือ Google Map นะครับ แล้วก็ค้นหาว่าชายหาดแหลมสน นะครับตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมพิมพ์คำว่าชายหาดแล้วก็สระแอหอหีบนะครับแล้วก็จะมีขึ้นย่อยมาให้กับคุณผู้ชมได้เลือกนะครับหาดแหลมสน ไปเลือกดูที่เป็นของตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับแล้วคุณผู้ชมก็เลือกไปเลยครับหลังจากนั้นก็เริ่มการเดินทางครับไปถึงหาดแหลมสนตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลแน่นอนนะครับไม่หลงแน่นอนครับคุณผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะครับโดยเฉพาะคืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมมินิคอนเสิร์ตจากกล้วยสแตมนะครับเป็นแบบคอนเสิร์ตเล็กๆคอนเสิร์ตขนาดย่อมจากกล้วยสแตมนะครับร้องสดๆแน่นอนครับแต่ sound ดนตรีนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะใช้ sound ดนตรีคาราโอเกะหรือจะใช้แบบวง backup อ่าแบบแบบรับเชิญนะครับเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับมินิคอนเสิร์ตจากกล้วยสแตมนะครับอย่าลืมอย่าพลาดเลยครับสำหรับเทศกาลกินแตงแข่งม้าที่ อ่าณชายหาดแหลมสนตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับจัดกิจกรรมนี้โดยองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมสนตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลอย่าลืมอย่าพลาดนะครับทุกๆท่าน